สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้านำเคล็ดลับประโยชน์ของคลิปหนีบกระดาษมาฝากทุกๆท่านค่ะ ประโยชน์ของคลิปหนีบกระดาษแบบที่1นะคะ คือเมื่อคุณกินขนมยังไม่หมด ให้คุณค่อยๆใช้มือไล่ลมออกจากปากถุง ต่อมาให้คุณใช้มือพับปากถุงไล่ลงไปค่ะ จนกระทั่งใกล้ถึงปริมาณของขนม หลังจากนั้นคุณก็นำคลิปหนีบกระดาษมาหนีบตรงกลางของถุงขนม เพียงขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนแค่นี้คุณก็สามารถเก็บขนมไว้กินในครั้งต่อไปได้แล้วค่ะ ต่อมามาดูประโยชน์ของคลิปหนีบกระดาษแบบที่2ค่ะ ในกรณีที่คุณมีเงินแบงค์หลายๆใบ ให้คุณนำเงินมารวมๆกัน และพับครึ่งเงินค่ะ ต่อมาให้คุณนำคลิปหนีบกระดาษมาหนีบตรงเงิน ดูตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เงินของคุณไม่กระจัดกระจายหายไปไหน นอกจากนั้นคลิปหนีบกระดาษยังสามารถเก็บลูกกุญแจได้อีกค่ะ ให้คุณดูตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ ต่อมามาดูประโยชน์ของคลิปหนีบกระดาษแบบที่3ค่ะ ในกรณีที่คุณถักไหมพรม ในระหว่างที่คุณดึงด้ายเพื่อจะถัก สังเกตดูค่ะม้วนด้ายจะดูกิ้งไปกิ้งมาไปทางนู้นบ้างไปทางนี้บ้าง ดังนั้นให้คุณเตรียมถ้วยมา1ถ้วย ต่อมาให้คุณนำไหมพรมใส่ลงไปในถ้วย และให้คุณนำคลิปหนีบกระดาษมาหนีบตรงขอบของถ้วย หลังจากนั้นให้คุณนำปลายสายของด้ายสอดเข้ามาตรงคลิปหนีบกระดาษ ดูตามตัวอย่างในวิดีโอประกอบค่ะ นั้นให้คุณลองดึงด้ายดูค่ะ ม้วนด้ายจะไม่กิ้งไปกิ้งมาหนีไปไหน ดูนะคะ สำหรับวันนี้ประโยชน์ของคลิปหนีบกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความโชคดีไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ